สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้เช้านี้นะคะเป็นวันศุกร์ที่สดใสนั่นเองเราตั้งชื่อ random ว่าความปรารถนาที่อยู่ในใจคุณพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้จะสมตามที่คุณปรารถนาหรือไม่นั่นเองนะคะความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในกายคุณที่ซ่อนอยู่ในใจคุณจะสมหวังตามที่คุณปรารถนาหรือไม่หรือจะเกิดสิ่งใดกับคุณช่วงระยะเวลานี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนั่นเองนะคะความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในกายคุณที่ซ่อนอยู่ในใจคุณจะสมหวังตามที่คุณปรารถนาหรือไม่ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นั่นเองนะคะมาค่ะความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ภายในใจคุณคุณจะสมหวังตามที่คุณปรารถนาหรือไม่นี่คือคำตอบและจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณคะไม่ว่าคุณมาดูช่วงไหนนะคะเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณจะเป็นจริง 70% และอีก 30% คุณจะต้องลงมือทำนั่นเองค่ะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะจะสมหวังคุณจะสมหวังในเรื่องการงานนะคะโอกาสการงานโชคลาภทางด้านการงานชื่อเสียงทางด้านการงานนะคะคุณเป็นคนเก่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนี่คือ King of Wands ธุรกิจความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองบางทีคุณจะได้ไปรีแลกซ์ไปพักผ่อนนี่คือ Three of Wands สามไม้เท้านะคะธุรกิจการงานสิ่งที่คุณปรารถนาคือเรื่องการงานคุณอาจจะได้เดินทางไปซื้อขายนะคะไปดูที่ดินเพื่อสร้างโรงงานไปดูธุรกิจใหม่ๆในต่างประเทศก็ได้นี่คือเตรียมตัวนะคะแพ็คกระเป๋าเก็บเสื้อผ้าแพ็คกระเป๋าเพื่อการเดินทางความปรารถนาของคุณก็คือความสำเร็จ King of Wands ราชาถือไม้เท้าชื่อเสียงการงานไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใดความโด่งดังกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเหมือนคุณเป็นนักร้องเห็นไหมคะนี่คือชื่อเสียงของคุณโอกาสใหม่ๆของคุณที่คุณจะได้รับนะคะณช่วงเวลานี้เช้านี้ไม่ว่าคุณเข้าไปดูไม่ว่าคุณเข้ามาดูนะคะณช่วงเวลาไหนนะคะนี่คือความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณชื่อเสียงโด่งดังและการเดินทางจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาและเรื่องการงานบางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนเป็นตำแหน่งที่ใหญ่และสูงคุณค่าสำหรับคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะได้นี่คือ Four of Pentacles ในเรื่องการเงินภพตนุของคุณ คุณรู้จักเก็บรู้จักออมมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เห็นไหมคะ คุณรู้จักเก็บออมแล้วคุณมี password ตู้เซฟ รู้จักใช้จ่ายว่าส่วนไหนควรจ่ายส่วนไหนควรเก็บ และคุณเป็นคนที่มีเงิน มีเงินค่ะ นับจากนี้ถามว่าตอนนี้มีเงินไหม มีในแอปธนาคารหรือในตู้เซฟอะไรก็มี แต่คุณอยากมีแล้วก็อยากมีอีก ไม่อยากสูญเสีย บางทีนะคะ เห็นเงินเยอะๆแล้วเราก็ไม่อยากจะใช้เงินเพราะอะไรคะ เพราะรู้สึกว่าเสียดายเงินนั่นเอง อยากได้ฟรีแต่ไม่อยากเสียเงินออกไปนั่นเองภพของคุณนะคะ นี่คือตัวตนของคุณนะตอนนี้ เวลานี้คุณจะทำอะไรจะคิดจะทำอะไร จะลงทุนอะไรนะคะ คุณคิดหน้าคิดหลังเสมอนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ว่านะคะ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายณตอนนี้เวลานี้คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานธุรกิจใหม่ๆ สิ่งที่คุณปรารถนาคือความสุขในชีวิตใช่หรือไม่นะคะ มีเงินมีทรัพย์มีสิน สิ่งที่คุณปรารถนาแล้วก็มีชื่อเสียงที่โด่งดังกังวาน ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณรู้สึกอ่อมรู้สึกยม ผลบุญเก่าของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานในด้านอาชีพและโชคลาภค่ะ คุณกำลังจะมีโชคลาภเข้ามา โชคลาภนี้จะนำพาให้คุณและครอบครัวของคุณมีความสุขอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วคุณเตรียมรับข่าวดีในเรื่องความรักและการงานใหม่ๆที่คุณกำลังคิดวางแผนไว้ว่าคุณจะลงทุนทำธุรกิจอะไรนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณขณะนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คือโลกใหม่ๆนะคะ ตอนนี้เวลานี้ความปรารถนาของคุณ คุณคิดว่าคุณจะไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่าไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศ คุณก็จะได้ไปโลกใบใหม่ของคุณเห็นไหมคะ นี่คือโลกที่กว้างใหญ่ แต่คุณก็ได้ไปเที่ยวท่องเที่ยวบางคนอาจจะไปท่องเที่ยวก็ได้ บางคนไปศึกษาต่อหรือบางคนทำงานที่ต่างประเทศแล้วนั่นเอง ความสุขของคุณกำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้คุณปรารถนาว่าคุณอยากมีโลกใบใหม่ โลกที่แสนสดใส ความปรารถนาของคุณคือการที่ทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุข แต่คุณอย่าลืมนะคะ การที่คุณปรารถนาแบบนี้ คุณเองจะต้องมีความสุขมากกว่าคนอื่นให้ได้เสียก่อนนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะธุรกิจการงาน นี่คือ3นะคะ3เหรียญ T Optical ธุรกิจการงานที่คุณหวังไว้ ตอนนี้โปรเจกต์ของคุณมันสำเร็จแล้วค่ะ เตรียมตัวรับเงินรับทรัพย์ได้เลย ถ้าตอนนี้คุณวางโปรเจกต์อะไรไว้ คุณมีแผน A แผน B บางคนจะมีหุ้นส่วนเข้ามานะคะ เป็นหุ้นส่วนชีวิต หรือว่าเป็นหุ้นส่วนค้าขายธุรกิจค้าขายคุณก็ประสบความสำเร็จ เพราะคุณมีแผน A แผน B สำรองไว้แล้ว ตอนนี้ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด สิ่งที่คุณปรารถนานะคะกำลังจะสิ้นสุดแล้วโปรเหมือนฟีนิกซ์นะคะ เข้าสู่เส้นชัยแห่งชีวิตนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณรอคอยความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในกายคุณ ที่ซ่อนอยู่ในใจลึกๆของคุณที่คุณปรารถนา อยากจะมีเงินเข้ามา อยากจะมีความสุข คุณก็จะได้รับความสุขนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ณ ช่วงเวลานี้คุณเตรียมรับความสุข คุณอาจจะได้ไปงานสังสรรค์ งานรื่นเริง งานเฉลิมฉลองอะไร งาน meeting หรือว่าประชุมสัมมนาที่มีการจัดสรรรื่นเริงนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะได้ไปงานเฉลิมฉลองงานแต่งงาน หรือตัวคุณเองอาจจะมีการจัดงานแต่งงานที่บ้าน เพราะว่ามันมีเงินเข้ามา เงินส่วนนี้คุณจะได้รับเปอร์เซ็นต์มากกว่า คุณจะได้ 70% แล้วหุ้นส่วนคุณจะได้นะคะ 30% แต่ถ้ามีหุ้นส่วน 3 คน คุณก็ถือหุ้น 40% อีก 2 คนก็ถือหุ้นคนละ 30% นั่นเองนะคะ ผลประโยชน์ที่คุณวางไว้ลงล็อกนั่นเอง สิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะลงล็อกทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ใจคุณปรารถนา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มีธุรกิจหน้าที่การงานอะไร สิ่งที่คุณปรารถนา ผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับ คุณได้รับมากกว่าผลเสีย นั่นเอง และเตรียมตัวเฉลิมฉลองกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังจะได้พบนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god นะคะ นี่คืออะไรคะ The Moon นะคะ บางคนมีความเป็นกังวล มีความอ่อม มีความยมอยู่นะคะ ณ ช่วงเวลานี้มีความอ่อมความยมนิดๆหน่อยๆนะคะ ความอ่อมความยมครั้งนี้นิดๆหน่อยๆค่ะ The Moon นะคะ ว่าเอ้ย เราจะได้เงินมาจากไหนนะ มีความคิดบางทีก็คิดไปก่อนล่วงหน้า โดยไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นมันจะเป็นจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าตัวเองอ่อมตัวเองยม ให้ปล่อยวาง หรือไปปล่อยปู หรือว่าไปปล่อยสัตว์น้ำก็ได้นะคะ ชีวิตของคุณจะลื่นเริงจะมีความสุขเข้ามาแบบทันตาเห็นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้ว188นะคะคุณเป็นคนเข้มแข็ง infinity นะคะจิตใจของคุณนี่มันเหนือกว่าทุกคนนะคะเพราะคุณประสบความสำเร็จเร็วและคุณก็เจอวิบากกรรมเร็วนะคะหรือว่าเจอปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมานับจากนี้ในเดือนสิงหานี้คุณจะได้พบข่าวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เริ่มตั้งแต่วันที่8เดือน8ในเดือนสิงหาแล้วล่ะค่ะแล้ววันที่18หลังจากวันที่18ไปชีวิตของคุณจะมีความ strong มากขึ้นนั่นเองนะคะนี่คือ strong หรือว่า strength นะคะความเข้มแข็งคุณเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ทำงานเก่งตั้งแต่เด็กไม่ว่างานไหนคุณได้จับงานนั้นงานนั้นก็จะง่ายดายสำหรับคุณขึ้นมาทันทีนั่นเองนะคะและถ้าคุณมีปัญหาอะไรคุณออมคุณยมให้คุณไปขอความช่วยเหลือกับผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือผู้ใหญ่นั้นอาจจะอายุเท่ากันกับคุณหรือด้วยความที่เขามีคุณวุฒิมากกว่าคุณนะคะเขาอาจจะให้ข้อคิดดีๆกับคุณก็ได้นั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Temperance คุณเตรียมตัวเปลี่ยนแปลงพลังงานได้เลยค่ะนะคะนี่คือมีการโยกย้ายบางคนอยู่ต่างประเทศจะได้กลับมาท่องเที่ยวไปต่างประเทศนู่นไปที่นู่นที่นี่บางคนนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายงานย้ายบางสิ่งบางอย่างนะคะนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะได้รับณช่วงเวลานี้สิ่งที่คุณปรารถนาคุณปรารถนาว่าจะให้ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงใช่หรือไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงในที่ดีขึ้นให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรคะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเงินค่ะ คุณจะมีเงินเข้ามาถ้าคุณประกอบธุรกิจอะไรนะตอนนี้คุณจะมีเงินเข้ามาและเงินนั้นจะเป็นเงินก้อนใหญ่เมื่อเป็นเงินก้อนใหญ่แล้วให้คุณหรือว่าคุณทำธุรกิจร้านค้าเบเกอรี่อาหารอะไรก็ตามแต่ตอนนี้หรือคุณมีโชคเข้ามาให้คุณเปิดโรงทานคุณเห็นไหมคะนี่คือผู้หญิงคนหนึ่ง6เหรียญอยู่ตรงนี้การเปิดโรงทานหรือบริจาคอาหารให้กับ คนยากไร้คนไร้บ้านหรืออะไรก็ตามแต่สิ่งที่คุณอยากจะทำแล้วนี่คือ6เหรียญ6เหรียญคุณจะได้รับเงินเงินนี้มาจากความยุติธรรมเงินนี้อาจจะเป็นเงินที่นะคะคุณได้เปอร์เซ็นต์จากบางสิ่งบางอย่างจากเงินจากฟีนิกซ์นะคะโชคลาภนี่แหละค่ะแล้วคุณก็ทำการเปิดโรงทานโรงทานไม่จำเป็นจะต้องโอ้โหใช้เงินเป็นแสนสองแสนโรงทานเราให้คนเดียวเราก็เป็นโรงทานเหมือนกันการใช้คำว่าโรงทานขึ้นอยู่กับว่าเราคิดว่ามันเป็นโรงทานก็คือโรงทานแม้จานข้าวจานเดียวก็เป็นโรงทานได้นั่นเองนะคะทุกคนคะที่พระองค์พระพุทธเจ้าบอกว่านะคะขังความขลังอยู่ที่จิตนะคะศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใจคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ The Wheel of Fortune คุณจะมีโชคลาภ คุณจะมีดวงชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนไป สิ้นสุดการรอคอยสักทีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปความสุขของคุณกำลังจะเข้ามา The Wheel of Fortune โชคชะตา โชคลาภเงินทอง ถ้าคุณปรารถนาอยากมีบ้าน คุณจะได้บ้าน ถ้าคุณปรารถนาจะทำ ธุรกิจแล้วธุรกิจของคุณดิวกับหุ้นส่วนยังไม่ลงตัว คุณจะดิวกับหุ้นส่วนลงตัวแล้วคุณจะได้ผลประโยชน์ อันนี้ก็คือโชคลาภเหมือนกันนั่นเอง บางคนจะได้อาคารใหม่ บางคนจะได้รถคันใหม่ บางคนจะได้บ้านหลังใหม่นั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา ความปรารถนาของคุณจะเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะตอนนี้เวลานี้เราตั้งชื่อว่าความปรารถนาที่อยู่ในใจคุณสิ่งใดที่เกิดขึ้นกับคุณก็คือนะคะ เรื่องการเงิน เรื่องโชคลาภแล้วก็การศึกษานั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเลิกอ่อมเลิกยมได้แล้วค่ะ King of Swords เพราะตอนนี้เวลานี้มันถึงเวลาที่คุณจะก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ราชาที่ไม่เกรงกลัวใคร กว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณก็ฝึกฝน มานะพยายาม เรียนถูกเรียนผิดเรียนแก้ แล้วตอนนี้เวลานี้มันถึงเวลาที่คุณจะได้ขึ้นบัลลังก์นะคะ บารมีของคุณได้เปิดแล้ว ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณเป็นคนที่เป็นคนพูดตรงๆ มีวาทศิลป์นะคะ มีการมองโลกในแง่ดี เป็นคนใจดีนะคะ แล้วก็เป็นนักวางแผน ถ้าเปรียบเทียบก็ระหว่างขนเบ้งผสมโจโฉนั่นเอง เพราะนี่คือ King of Wands แล้วก็ King of Swords นั่นเองนะคะ ความสุขของคุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเข้ามานะคะ ตัวคุณก็เหมือนกัน คุณอาจจะมีนิสัยเหมือนผู้ชายนั่นเอง และนี่คือความสุขที่คุณจะได้รับ แต่ถ้าใครเป็นคนมีคู่ แฟนคุณที่เป็นผู้ชายจะประสบความสำเร็จจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอาจจะมีการโยกย้าย เพราะเห็นตั้งแต่เก็บเสื้อผ้าแล้ว อาจจะได้ไปท่องเที่ยวศึกษาดูงานที่ต่างประเทศก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ความลังเลสองดาบ การติดต่อสื่อสาร ความไม่มั่นใจในตัวเอง แค่ไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะว่า คุณได้รู้ว่าธุรกิจการงานของคุณก็มีคู่แข่ง หรือใจของคุณเพราะความปรารถนาของคุณมันอยู่สูงเกินไป คุณก็คิดว่า อุ๊ย เราแค่นี้เราจะมีความฝันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้เป็นคนที่คุณเป็นคนคิดแบบนี้ มีความไม่มั่นใจตัวเองว่า อุ๊ย เราจะสู้เขาได้เหรอ เขามีเงินหนาขนาดนี้นะ เราประสบการณ์ยิ่งน้อย ไม่เอาค่ะ เปลี่ยน mindset นะคะ ความมั่นใจขึ้นอยู่กับคุณที่เราบอกว่านะคะ ไม่มีอะไรทำร้ายเธอเท่ากับเธอทำตัวของตัวเอง ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเก่ง คุณมั่นใจในตัวเอง ไม่มีอะไรจะมาต้านพลังแห่งความปรารถนาของคุณได้นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เราบอกแล้วไงว่าถ้าคุณมั่นใจในตัวเองอุปสรรคปัญหาก็คือเส้นผมบางๆนะคะที่มันหลุดร่วงออกมาจากผมเรานั่นเองนะคะแค่คุณขาดความมั่นใจเพราะว่าคุณตัวคุณมีความศักยภาพเป็นคนที่มีศักยภาพมากนั่นเองแล้วนี่คืออะไรคะนี่คือการเงินของคุณคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเงินมาจากผลงานของคุณคุณมีผลงานที่โดดเด่นคุณมีผลงานที่สะดุดตาสะดุดตาจากเจ้านายถ้าคุณมีเจ้านายเจ้านายก็มองเห็นว่าคุณมีผลงานที่ดีเด่นเป็นคนที่ โฟกัสถ้าคุณโฟกัสในจุดไหนแล้วคุณจะทำจุดจุดนั้นให้ประสบความสำเร็จและสวยมากกว่าคนอื่นนั่นเองนะคะไม่ว่าถ้าให้คุณได้ลงมือแล้วถ้าคุณเป็นลูกน้องนะแต่ถ้าคุณเป็นผู้เจ้านาย นับจากนี้ชีวิตธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จคุณได้วางแผนวางระเบียบจัดการเรียบร้อยแล้ว Eight of Pentacles เตรียมตัวรับข่าวดีทางเรื่องการงานที่จะหลั่งไหลเข้ามาเมื่อการงานหลั่งไหลเข้ามาการเงินก็เข้ามาด้วยนั่นเองนะคะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณมีทักษะคุณจะไปกลัวอะไรคะ The Magician ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณมีทักษะทุกเรื่องราวนะคะคุณสามารถนำทักษะของคุณที่มันซ่อนอยู่ภายในกายภายในใจของคุณออกมาค่ะแล้วให้คุณลงมือทำนะคะเมื่อไหร่ที่คุณลงมือทำคุณจะเห็นผลชัดเจนมากขึ้นถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่ลงมือทำความปรารถนาของคุณก็จะไกลห่างไกลห่างออกไปนั่นเองคุณคือช่วงเวลานี้นะคะคุณคือแม่เหล็กแห่งการดึงดูดทุกอย่างนะคะไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่มีเงินมาลงทุนเดี๋ยวมันจะมาเองค่ะถ้าคุณได้ลงมือทำแล้วมันไม่มีอะไรที่จะมาเหนือความพยายามของคนหรอกค่ะเพราะโลกสร้างให้เรามาคู่กับเงินโลกสร้างให้เรามาดึงดูดเงินเข้าสู่กระเป๋าเราเข้าสู่แอปเรานั่นเองนะคะมาค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณเป็นผู้ชายไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายตอนนี้เวลานี้คุณดิวโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วค่ะโปรเจกต์ของคุณเสร็จสิ้น finish ตั้งแต่3 เดือนแล้วค่ะนะคะแล้วคุณจะได้รับผลประโยชน์ที่งดงามคุณจะได้โปรเจกต์นี้เป็นร้อยล้านเป็นพันล้านถ้าคุณทำโปรเจกต์อยู่นะคะเพราะคุณเป็นนักธุรกิจบางท่านเป็นนักธุรกิจบางท่านเป็นราชการบางท่านทำงานฟรีแลนซ์นี่คือธุรกิจการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จคุณเป็น นะคะ นักธุรกิจที่มีเขี้ยวลากดินนะคะ มีประสบการณ์ที่โชกโชน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องหวั่นค่ะ ขึ้นราชาถือถ้วยขนาดนี้ คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงในด้านธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้นี่ค่ะ แล้วคุณก็เป็นคุณพ่อดีเด่น เป็นคุณแม่ดีเด่นนะคะ ถ้าคุณมีคู่ชีวิตนะ เราบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ภรรยาของคุณก็เป็นคนที่ดีนะคะ คุณเป็นสามีที่ดี คุณเป็นสามีที่ไม่เจ้าชู้แต่ดูลุกเจ้าชู้แค่นั้นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 ชื่อเสียงการงานของคุณ นี่คือคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้เวลานี้เตรียมรับข่าวดีๆในเรื่องข่าวสารในเรื่องการงาน ได้เปลี่ยนแปลงโยกย้าย บางคนจะได้ไปต่างประเทศทำงานต่างประเทศ แต่บางคนจะได้ย้ายสถานที่ สถานที่ทำงานอาจจะย้ายข้ามจังหวัดนะคะ ข้ามอำเภอ ข้ามตำบลก็ได้ แล้วชื่อเสียงของคุณ คุณจะได้ปรับเงินเดือนขึ้น2เท่านะคะ เราบอกเลยนะคะ ขึ้นถ้าเป็นราชการนะ แต่ถ้าเป็นเอกชน คุณจะได้ปรับขึ้นเงินเดือนเป็น2เท่าเหมือนกัน และจะมีการโอกาสของคุณคือขยับขยายสาขาอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในใจคุณกำลังจะปรากฏกายให้คุณได้เห็นณช่วงเวลานี้อาจจะเป็นวันสองวันนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ โลกใบใหม่ นี่คือโลกใบใหม่ เตรียมรับข่าวดีในโลกใบใหม่ของคุณ คุณจะได้เดินทางท่องเที่ยวแน่นอนค่ะ บางคนนะคะ ช่วงนี้เวลานี้บางคนอาจจะมีงานใหม่ๆเกี่ยวกับงานออนไลน์ หรืองานที่2นะคะ เกี่ยวกับโลกออนไลน์ บางคนก็จะได้ไปท่องเที่ยวนะคะ ได้ท่องเที่ยวเลยค่ะ ท่องเที่ยวต่างประเทศหรือว่าในประเทศนะคะ ความสุขกำลังเข้ามาหาคุณ สิ่งที่คุณปรารถนา บางคนบอกว่า แม่หมอมีโชคไหม มีโชคตั้งแต่แรกแล้วค่ะนะคะ The Wheel of Fortune นั่นเองนะคะ แล้วก็ Ace of Cups นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ บางคนจะได้เจอคู่หลักคู่ใคร่คู่เสน่หา คุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามาในทำโปรเจกต์ของคุณ บางทีคุณไปสัมมนา ไปประชุมสัมมนาแล้วคุณจะเจอคู่หลักคู่ใคร่คู่เสน่หา แต่ถ้านะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณจะรักกันมากขึ้น หรือใครที่มีลูกโตแล้ว หรือว่าลูกเล็กอะไรเงี้ย ครอบครัวของคุณที่เคยมีปัญหาจะไม่มีปัญหา จะกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง รักกันแบบ 14 ครั้ง รักกันแบบตอนรักโปรเลิฟกันนั่นเองนะคะ แบบช่วงระยะระหว่างการเติมโปรนั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลานี้ถ้าใครเป็นคนโสด คุณเดินทางคุณจะได้เจอคู่ที่ใช่ของคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ The Tower บางสิ่งบางอย่าง บางคนได้เลิกลากับคนรัก นะคะ บางคนได้เลิกลากับคนรักนะคะ ทุกคนเลิกลากับคนรักครั้งนี้อาจจะเกิดขึ้นจากนะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างนะคะ ขอให้ไพ่เป็นคำตอบนั่นเองนะคะ The Tower มันหรือมันจบไปเนิ่นนานแล้วก็ไม่รู้นะคะ และนะคะนี่คือความปรารถนาของคุณ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ให้สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณ ก็เลยออกไปจากในชีวิตคุณก็ได้นั่นเองนะคะ ถ้าคุณปรารถนาว่าให้คนนี้ออกไปจากชีวิตเรานะ ให้เราเจอแต่สิ่งดีๆ ให้คนดีๆเข้ามานะ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ เพราะความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในใจคุณก็คือสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ขอบรวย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  นี่คืออะไรคะ นี่คือ10ถ้วย คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองจัดบ้านหลังใหม่ ความสุขครั้งใหม่ในชีวิตคุณ ในบ้านคุณจะมีงานเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองครั้งใหญ่ นี่คือ10ถ้วย 10ถ้วยรวม10เหรียญ เป็นมหาเศรษฐีครอบครัวมีความสุข อันนี้คุณปรารถนานะคะ ให้ครอบครัวคุณกลับมามีความสุข ให้เรื่องไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณ ให้เร็ววันนี้ไม่เกิน2วันนี้อย่างช้าคือ2สัปดาห์นั่นเองนะคะ แต่คุณจะต้องเดินทาง บางคนจะได้เดินทางไปท่องเที่ยว และนี่คือคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ บ้านคุณกำลังจะมีงานรื่นเริง งานเฉลิมฉลอง จัดเลี้ยงครั้งใหญ่นะคะ ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ คุณจะได้โปรเจกต์ครั้งใหม่ คุณจะมีโชคครั้งใหญ่ก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนา ใครเจอคลิปนี้คือคุณคือ The Best เพราะอะไรคะ ไพ่ร้ายคือถามว่าร้ายไหมร้ายมากค่ะ คุณอธิษฐานให้สิ่งที่คุณเจออยู่ตรงนี้ ให้มันจบแน่นอนมันจบค่ะนะคะ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัย ไพ่2ดาบก็คือความลังเลความสงสัยและก็ The Tower ไพ่นะคะร้ายมีแค่นี้ นอกนั้น The Wheel of Fortune มีแต่ไพ่ดีๆนะคะ นี่คือความสุขของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าเดินทางไปท่องเที่ยวรอบโลก เพราะอะไรคะ เพราะนี่คือ 10นะคะ 10ถ้วย ความสุขคุณจะได้เดินทางท่องเที่ยวรอบโลก มีเงินมีทรัพย์ตามที่คุณปรารถนา บางคนจะจัดงานเฉลิมฉลอง ครบรอบวันเกิดเฉลิมฉลองที่ได้มีโชคมีลาภอีกครั้งหนึ่งก็ว่าได้ โชคลาภนี้อาจจะเป็นโชคลาภจากโปรเจกต์ธุรกิจการงาน หุ้นส่วนของคุณแบ่งสรรกำไรแล้ว แล้วได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำ ได้เป็นมหาเศรษฐีนั่นเองนะคะ นี่คือความปรารถนาของคุณสำเร็จเป็นจริงภายใน2วันหรือ2อาทิตย์นี้นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องรับรู้ก่อนที่เรื่องราวนี้จะเกิดขึ้นแต่เป็นเรื่องราวดีๆทั้งหมดนั่นเองค่ะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ